คุณย่ามีอาการปอดบวมนะคะ ต้องให้ยาปฏิชีวนะ ไม่ทราบว่าคุณย่ามีญาติญาติมาด้วยไหมคะ
ลูกชายเขากำลังมาค่ะ แต่พอดีเขายุ่งมาก อย่าไปรบกวนเขาเลย ฉันตัดสินใจเองได้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังนะคะ คือนี่นะคะคุณย่า ก้อนมะเร็งตรงนี้ของคุณย่าค่ะ คราวนี้มันโตขึ้นนะคะ
มะเร็ง มะเร็งอะไรกัน
มะเร็งปอดอะค่ะ
ฉันเป็นมะเร็งปอด เธอพูดอย่างนี้ได้ยังไง ฉันมาโรงพยาบาลตลอดทั้งเดือน ไม่เห็นมีใครบอกอะไรฉันเลย มันหมายความว่าไง
คุณย่าใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่อยากตายนะไม่อยากตาย เป็นยังไงไม่มีใครบอกเลยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
คนไข้มาด้วยเรื่องนิวโมเนีย แต่มีประวัติเป็นโรคมะเร็งค่ะ
มะเร็งปอด
คุณย่าใจเย็นๆก่อนนะคะ เรื่องมะเร็งเนี่ยเดี๋ยวหมอดูให้อีกทีค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณย่าต้องรักษาโรคปอดบวมก่อนนะคะ เธอได้อ่านประวัติการรักษาของคนไข้ไหม ญาติบอกว่า ไม่อนุญาตให้บอกเรื่องมะเร็งกับคนไข้ เธออ่านยังไงถึงมองไม่เห็น
ขอโทษค่ะอาจารย์
จริงอยู่ที่เราต้องบอกเรื่องผลวินิจฉัยกับคนไข้ แต่ในกรณีนี้เราก็ได้แจ้งกับญาติคนไข้ไปแล้ว การบอกเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้กับคนไข้อะ มันมีทั้งเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก แล้วก็เวลาที่เหมาะสม จำเอาไว้ด้วยนะ